สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันกับ Fate Grand Order Serve NA นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้ดันเต้กันนะฮะเนื่องจากว่าตู้ดันเต้ได้ rerun มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะกับ Event Prison Tower นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ Friend Point ก่อนนะครับเพื่อเป็นการชิมลางนะฮะว่าดวงจะดีหรือเปล่านั่นเอง โอเคครับผมยังไม่ดีนะฮะเดี๋ยวกดซ้ำอีกรอบ มาอุ้ยมี loading นะฮะคราวนี้ นะถ้าเกิดได้ Servant 3ดาวนี่คือกดเลยนะครับเยี่ยมครับผมได้เมดูซ่ากับ CE 3ดาวฮะอย่างนี้ก็ได้เวลาไปกดตู้ดันเต้แล้วครับนะกด30 roll ไปเลย นะจ๊ะโอ้โห loading นานเปล่าอุ้ยนานใช้ได้อยู่นะผมว่าต้องมีทองออกสักใบหนึ่งแน่นอนนะครับผมนะไม่ใช่ทอง CE นะทอง Servant นี่แหละ นะเบื่อมากเลยครับนะน้องเนี่ยหันมาขิงกันตลอดเลยก็ไม่รู้จะขิงอะไรกันนะกันหนา ทางนี้นะ กดตั๋วจากอีเวนต์นะครับกดมาจนกระทั่งหมดทุกใบละมันก็ยังไม่ได้เลยกดตั๋วเดือนนี้ก็ไม่ได้ นะนี่ก็ว่าจะเป็น40 เม็ดนะครับที่เติมมาเป็นครั้งสุดท้ายละนะคงจะไม่มีเติมอีกแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้มันมีกระตุกนะใบทองหรือเปล่าวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหอาเชอร์อย่าบอกว่าเอ็มยะ นี่ไงแล้ว เอาโหมาแบบนิ่งๆหลุด rate มาได้ยังไงฮัลโหล โอ้โหตายละ อะไรเนี่ย CE 4ดาว โอ้ยอย่างนี้จบแล้วมั้ง40 เม็ดกูเนี่ย โอ้ เห็นความ สิ้นหวังแทนแล้วเนี่ยความหวังนี่คือแทบจะริบหรี่แล้วนะโอ้โหถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเก่าผมนะครับที่เปิดหาดันเต้ในเซิร์ฟ JP นี่เรียกได้ว่าแทบลากเลือดเลยนะฮะออกมาแค่ NP เดียวเองนะนั่นน่ะโอ้โห ดูครับ CE 4 ดาวนะฮะกันผู้ชายอีก1ใบ นะครับนะทองปาไป3ใบแล้วนะฮะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าความหวังนี่คือแบบ แทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะคงต้องหวังกับเม็ดเดียวนะไม่ใช่ซีโรเดียว3เม็ดแล้วนะครับผมนะโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยทีนี้ นะโอ้โหตายแล้วครับ caster ธรรมดาง่อยๆนะไม่มีทองไม่มีรุ้งโอ้จบแล้วไอเวรเอ้ยทำไมดวงไม่ดีเหมือนเขาบ้างวะเฮ้ยเมื่อกี้มันแอบกระตุกว่ะ Servant หรือเปล่านี่ไง Servant ทองแน่นอนครับผมจังหวะนี้ครับตัวอะไรครับผมอุ้ย อุ้ยสีทองเอาเวนเจอร์แน่นอนวู้ฮู้ yes yes ยังไงแล้วโอ้โห ทอง นะครับผมนะ4ใบครับผมนะใน10 roll นะฮะโอ้โหได้เอมิยะมาอีก1ใบด้วยนะครับนะแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวผมเผาทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะว่า NP5 แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวก่อนอื่นเราทำ NP2 ก่อนนะตอนนี้ชัตโต้ดีของผมนะฮะก็จะมีพลานุภาพที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะจากปกติจะทำ damage ได้ประมาณ creep ตัวละ 30,000 นะฮะก็จะ damage ทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โอเคฮะก็อย่างที่เห็นนะครับว่า NP5 แล้วนะครับนะสำหรับไอ้เจ้า เอมิยะของผมนะฮะ
仕上がりはどう？細かな変化でも成長はする。
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำการเผาทิ้งเลยกันแล้วกันนะครับผมนะ
お一人様ご案内。
ถึงเวลา burn เจ้าแล้ว <laughs> แล้วไงล่ะออกมาให้ดีใจหรือยังไงออกตัวอื่นมาดีกว่ามั้งเอมิยะเอ๋ย
ゆっくりしていってくれたまえ。
เรียบร้อยฮะกลายเป็นกล่องทองไปแล้วนะครับผมนะ
まだ見ていくかい？結構
ก็
私も張り合いがあるってものさ。
นับว่าเข้าตัวเหมือนกันนะฮะตอนแรกคิดว่าจะใช้ตั๋วที่ได้จากอีเวนต์นะฮะจากดันของป่านี่แหละเปิดนะครับแต่ไม่ยอมออกไงนี่อุตส่าห์ login จนครบวันที่กำหนดนะฮะได้มาอีก30เม็ดนะฮะมันก็ไม่ออกนะจนกระทั่งต้องยอมควักเงินจนได้นะครับเนี่ยนะก็ยังดีนะฮะที่ยอมออกมาในราคา40เม็ดนะครับผมนะก็โชคดีกันไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะครับเปิดได้กันก็แล้วกันนะผมคิดว่าคุณจะเปิดได้กันแล้วแหละนะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ